รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
สันติสุขกับพระเจ้า สันติสุขกับตัวเอง สันติสุขกับผู้เชื่อคนอื่นๆ นี่เป็นคำสอนที่แบ่งเป็นสามตอน ถ้าฉันเทศทุกอย่างตามที่เขียนไว้ แต่คุณจะได้เนื้อหาทั้งหมดภายในห้านาที ถ้าคุณมีสันติสุขกับพระเจ้า คุณจะต้องรู้ว่าพระเจ้าทรงรักคุณ คุณจะต้องรู้พระลักษณะของพระเจ้า เพื่อคุณจะรู้ว่าคุณคาดหวังอะไรจากพระองค์ได้บ้าง คุณรู้ว่าเวลาที่คุณทำบาป พระองค์พร้อมจะให้อภัย คุณรู้ว่าพระองค์เปี่ยมไปด้วยความเมตตา คุณรู้ว่าคุณวางใจพระเจ้าได้ คุณสามารถเปิดใจกับพระเจ้าได้ คุณสามารถทูลทุกอย่างกับพระองค์ได้ ไม่มีเรื่องอะไรที่คุณต้องซ่อนไว้จากพระองค์ เพราะพระองค์ทรงรู้ทุกอย่างอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าคุณจะมีสันติสุขกับพระเจ้าได้ ก็เลิกพยายามมีความลับกับพระองค์ มันไม่มีอะไรที่เราจะเก็บไว้เป็นความลับจากพระองค์ได้ มันเป็นความคิดที่ไม่ฉลาดเลย ถ้าเราคิดว่าจะเก็บบางเรื่องไว้ไม่ยอมบอกพระเจ้า สันติสุขกับตัวเอง อันนี้ก็เป็นคำสอนที่แบ่งได้อีกสี่ตอน ทำไมคุณไม่ลองดูสักครั้งหนึ่งทุกคนเลย ถ้าคุณต้องยอมรับตัวเองในคืนนี้ เลิกทะเลาะกับตัวเองได้แล้ว คุณจะไม่มีสันติสุขแน่นอน ถ้าคุณยังคอยจับผิดตัวเองอยู่เรื่อยๆ พยายามเขียนสิ่งที่ไม่ถูกต้องในชีวิตของคุณออกมาเป็นข้อๆ เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ฉันดูไม่เป็นแบบนั้น ฉันดูไม่เป็นแบบนี้ ฉันอยากมีหุ่นแบบเธอบ้างจัง ฉันอยากมีของประทานเหมือนเธอบ้างจัง ฉันอยากร้องเพลงได้แบบนั้นบ้าง นู่นนี่นี่นี่ อย่า เราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ ให้เรายอมรับในสิ่งที่เราเป็น ซึ่งเป็นพระประสงค์ของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้สร้างคนไร้ประโยชน์ พระองค์ไม่ได้สร้างจากความผิดพลาด ให้เราพยายามอย่างดีที่สุดที่จะทำได้ และเลิกเอาตัวเองไปแข่งกับคนอื่น หรืออยากมีชีวิตที่ไม่ใช่ชีวิตที่เราควรจะมีเลย เราอาจจะปล่อยให้ตัวเองเศร้าเสียใจไปตลอดชีวิตที่เหลือ ที่เราไม่เป็นเหมือนคนอื่น แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้เราเป็นเหมือนคนอื่นได้ ให้เราเป็นตัวของตัวเราเอง ก็แบบอื่นมีคนเอาไปแล้วอ่ะ อาเมนไหม ฉันบอกเลยว่าถ้าคุณไม่ชอบตัวคุณเอง คุณก็กำลังลำบากแล้วล่ะ เพราะทุกที่ที่คุณไป ตัวคุณก็อยู่ตรงนั้นด้วย มีสันติสุขกับพระเจ้า มีสันติสุขกับตัวเอง และมีสันติสุขกับคนอื่น ว้าว ฉันอยากจะให้เคล็ดลับ สองสาม ข้อที่คุณจะมีสันติสุขกับคนอื่นได้ แค่ไม่กี่ข้อเอง ให้คุณตระหนี่กับการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ฉันหมายถึงให้คุณตระหนี่มากที่สุดเท่าที่ทำได้กับการวิพากษ์วิจารณ์ สนใจเรื่องของตัวเองเหอะ <laughs> เสนอความคิดเห็นให้น้อยที่สุด แม้แต่เวลามีคนมาถามความเห็นของคุณ โดยทั่วไปเขาอยากให้คุณเห็นด้วยกับเขานั่นแหละ ไม่ได้แนะนำให้คุณเป็นคนเสแสร้งนะ แต่คุณต้องจำไว้เสมอว่า ฉันบอกว่าถึงแม้คุณจะเสนอความคิดเห็นเฉพาะเวลาที่เขาถาม แต่กว่าครึ่งหนึ่งที่เขาถามเขาไม่ได้อยากรู้จริงๆหรอก ฉะนั้นมันไม่มีประโยชน์เลยที่จะไปบอกความคิดเห็นของเรา เวลาที่พวกเขาไม่ได้ถาม เพราะว่ายังไงมันก็ไม่โดนใจเขาอยู่ดีอะ อย่าไปพยายามควบคุมคนอื่น เขาไม่ชอบหรอก ไม่มีใครเป็นเหมือนคุณหรอก ให้พื้นที่เขาบ้าง เอาละ เราจะมาพูดถึงประเด็นหลักที่ฉันตั้งใจจะพูดในคืนนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ขโมยสันติสุขของเราไปก็คือพายุแห่งชีวิต มีพายุขนาดใหญ่ พายุขนาดเล็ก พายุที่เกิดขึ้นนาน พายุระยะสั้น <laughs> พายุที่พยากรณ์อากาศไม่ได้พูดถึง เราต้องเรียนรู้ที่จะมีชีวิตที่พร้อมเสมอ เอาละ เรามาดูหนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบเอ็ด แต่มาดูสดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบสี่ก่อน สิ่งที่คุณต้องทำในระหว่างที่เจอพายุคืออะไร ไม่ใช่พยายามทำให้พายุสงบนะ ไม่ใช่พยายามทำให้พายุหายไป แต่เป็นการรักษาสันติสุขของเราไว้ให้ดี ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีพลังเข้มแข็ง คุณต้องเรียนรู้ที่จะรักษาสันติสุขเอาไว้ระหว่างที่เจอพายุ เมื่อคุณทำได้แล้ว มารซาตานก็จะหมดปัญญาที่จะทำร้ายคุณ สดุดีบทที่สามสิบสี่ข้อสิบสี่ คุณบอกว่ามันยากเกินไปฉันเสียใจมากๆเลย นั่นเป็นความผิดพลาดอย่างแรกของเราที่บอกว่าเราทำสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ทำไม่ได้ จงหันจากความชั่วและจงทำความดี จงแสวงหา หมายถึงตามหาสันติภาพ และจงติดตามมันไป ฉันอยากจะสื่อให้คุณเข้าใจจริงๆ ว่าพระคัมภีร์ในข้อนี้หนึ่งเปโตรบทที่สามข้อสิบเอ็ด มีความหมายกับชีวิตของฉันมากแค่ไหนตอนที่ฉันได้เข้าใจ ฟังฉันให้ดีนะ ว่าฉันไม่สามารถรออยู่เฉยๆ ให้สันติสุขมันหล่นมาใส่ฉันเองได้ ฉันจะไม่มีสันติสุขจากการนั่งโหยหาอย่างเดียว แม้แต่การอธิษฐานขอก็ไม่ได้ทำให้มีสันติสุข บอกตามตรงหลายครั้งเรามักอธิษฐานขอสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ดังนั้นการอธิษฐานของเราก็ไม่มีประโยชน์ เพราะพระเจ้าไม่สามารถตอบคำอธิษฐานนั้นได้ การที่เราอธิษฐานว่าโปรดประทานสันติสุขให้ลูกด้วย ไม่ใช่การอธิษฐานที่ถูกต้องนะ เราต้องอธิษฐานแบบนี้ว่าพระเจ้าโปรดช่วยให้ลูกดำเนินชีวิตในสันติสุขที่พระองค์ได้มอบให้ลูกแล้ว ที่อยู่ในใจลูก ฉันมีสันติสุข และยิ่งคุณเชื่อว่าตัวเองมีสันติสุขมากเท่าไหร่ คุณก็อยากเข้าสู่สันติสุขที่ว่านั้น และดำเนินชีวิตในนั้น เวลาที่คุณต้องการ สันติสุขจะปกป้องคุณ สันติสุขจะทำให้คุณมีพลัง สันติสุขจะทำให้คุณมีสิทธิอยู่เหนือมารซาตาน เวลาที่คุณรักษาสันติสุขเอาไว้ได้ นั่นคือจุดที่มีพลังมากที่สุด เท่าที่คุณจะมีได้ แต่ถ้าเรากลัวหรือเสียใจเราก็กำลังทำอย่างที่มารซาตานต้องการเลยแหละ คุณได้ยินไหม เวลาที่เรารู้สึกกลัวหรือรู้สึกเสียใจแล้วก็เริ่มต้นพูดอะไรต่างๆนานา จริงไหมคุณรู้ดีเวลาเราผิดหวังปากเราก็จะพูดไปเรื่อยเปื่อย มีใครบ้างที่คิดว่ามันเป็นไปได้ที่คุณจะเรียนรู้ ที่จะมีสันติสุข ในท่ามกลางพายุ บางคนอาจจะคิดว่าฉันก็ไม่รู้นะ คุณไม่รู้จักฉันนี่นาแต่ฉันรู้จักตัวเองนะ รู้ไหมฉันเองก็เคยเป็นคนที่เหวี่ยงวีนมากเลยแหละ โอ้โหฉันเป็นเหมือน หม้อแรงดันที่กำลังจะระเบิด แม่ฉันมักจะทำอาหารด้วยหม้อแรงดันบ่อยๆตอนที่ฉันยังเล็กอยู่ถ้าคุณเคยเห็นนะนึกออกไหมที่มันจะค่อยๆสร้างไอ้น้ำข้างใน แล้วก็มีจุกเล็กๆข้างบนสั่นปุ๊บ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  แค่เห็นก็น่ากลัวแล้วอ่ะ พ่นไอ้น้ำออกมาเป็นระยะระยะ ฉันยังจำได้แม่จะพูดตลอดว่าห้ามจับอย่าไปจับนะจะอะไรก็ช่างห้ามเปิดฝาเด็ดขาดห้ามแตะต้องเด็ดขาด ฉันก็เคยเป็นแบบนั้นแหละมันเหมือนกับฉันจะแบบปุ๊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 บรออยู่ว่าจะมีใครมาสะกิดต่อมตอนไหน แต่คุณรู้ไหมว่าทำไมฉันเป็นแบบนั้นเพราะมีหลายอย่างเกิดขึ้นในใจฉัน ฉันไม่ได้ปกป้องแผ่นดินของพระเจ้า ที่อยู่ข้างใน ฉันไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครในพระคริสต์ฉันไม่มีสันติสุขกับพระเจ้าฉันไม่ได้เชื่อว่าพระเจ้าทรงรักฉันฉันไม่เชื่อแม้กระทั่งว่าพระองค์ทรงชอบฉันด้วยซ้ำไม่ต้องพูดถึงเรื่องเชื่อว่าพระองค์จะโปรดปรานฉันเลย ฉันรู้สึกไม่มั่นใจฉันรู้สึกกลัว ความรู้สึกทุกอย่างที่ไม่ถูกต้องฉันไม่จำเป็นต้องเป็นแบบนั้นแต่ทำไมฉันไม่สามารถเอาชนะสิ่งเหล่านั้นได้เหรอเพราะว่าฉันติดตามเฉพาะผลประโยชน์จากแผ่นดินของพระเจ้า ฉันอยากให้พันธกิจของฉันเติบโตขึ้นฉันอยากให้สามีของฉันเปลี่ยนอยากให้ลูกๆของฉันเปลี่ยน ฉันอยากจะเป็นหนึ่งในคนกลุ่มนั้นของคริสตจักรฉันอยาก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 เอามาให้ฉันให้ฉันให้ฉัน ฉันบอกตรงๆเลยว่าฉันไม่ได้ติดตามสิ่งที่ถูกต้องและถ้าคุณไล่ตามสิ่งที่ผิดคุณก็จะไม่มีจุดจบที่ถูกต้องแน่นอน อาเมนไหม ประโยคนี้ดีมากถ้าคุณไล่ตามสิ่งที่ผิดก็ไม่มีทางจบด้วยสิ่งที่ถูกต้องแน่นอนถ้าคุณต้องการสันติสุขก็ไล่ตามสันติสุขถ้าคุณอยากดำเนินชีวิตในความรักคุณก็ต้องศึกษาเรื่องความรักคุณต้องสวมความรัก คุณจะต้องตื่นขึ้นมาทุกๆวันตั้งใจเลยว่าจะออกไปข้างนอกและมอบความรักให้กับคนอื่นคุณต้องพร้อมที่จะให้คุณต้องเตรียมของที่จะให้ให้พร้อมถ้าคุณอยากดำเนินชีวิตในความรัก คุณทำได้เพราะว่าพระเจ้าจะช่วยให้เราดำเนินชีวิตในความรักพระองค์ทรงเรียกให้เราดำเนินชีวิตในความรักฉันอยากรักคนอื่น ฉันอยากเป็นคนที่เต็มไปด้วยสันติสุขและฉันมุ่งมั่นว่าฉันจะมีความสุขกับชีวิตฉันหมายถึงทุกอย่างในชีวิตของฉันเลยไม่ใช่แค่ช่วงวันหยุดพักผ่อนไม่ใช่แค่วันได้เงินเดือนทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตของฉัน มีใครพร้อมกับเรื่องนี้บ้างไหม แต่ยังไงพายุก็จะเกิดขึ้นคุณไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ยอห์นบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบเจ็ด เรามอบสันติสุขไว้กับพวกท่าน สันติสุขของเราที่ให้กับท่านนั้น เราไม่ได้ให้อย่างที่โลกให้ อย่าให้ใจของท่านเป็นทุกข์อย่ากลัวเลย มีใครเห็นประโยคถัดไปบ้าง ตรงนี้บอกว่าเลิกปล่อยให้ตัวเอง รู้สึกปั่นป่วนกระวนกระวายอย่าให้ตัวเองรู้สึกกลัวรู้สึกหวาดกลัวขี้ขลาดและไม่มั่นคง เอาละเราต้องเข้าใจให้ชัดเจนก่อนว่าเราจะไม่ทำอะไรที่ไม่มีพระคุณของพระเจ้าอยู่ด้วย ไม่เด็ดขาด หากแยกจากพระองค์แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้เลย หน้าที่ของเราก็คือเชื่อ หน้าที่ของพระเจ้าก็คือลงมือทำดังนั้นฉันเชื่อว่าพระเจ้าจะช่วยให้ฉันสามารถทำทุกอย่างที่พระเจ้าบอกให้ทำได้ ถ้าฉันเต็มใจ และฉันจะเต็มใจแค่นิดๆหน่อยๆไม่ได้ ฉันต้องเต็มใจจริงๆน่าตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันในเรื่องของอารมณ์ เพียงแค่จดจ่ออยู่กับบางอย่างเช่นฉันตั้งใจแน่วแน่ว่าฉันจะไม่ใช้ชีวิตที่ไม่มีสันติสุขและฉันต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยฉันต้องกลับมาถามตัวเองจริงๆว่าโอเคอะไรที่ขโมยเอาสันติสุขของฉันไปฉันพบว่าเวลาที่ฉันเร่งรีบฉันจะเสียสันติสุขไปฉะนั้นฉันก็ต้องเลิกรีบเร่ง ฉันพบว่าถ้าฉันกังวลเกี่ยวกับบางอย่างตลอดเวลาฉันก็จะรักษาสันติสุขไว้ไม่ได้ฉะนั้นฉันต้องจริงจังกับพระเจ้ามากขึ้นและอธิษฐานศึกษาพระวจนะของพระเจ้าให้มากพอที่จะไปถึงจุดที่เข้าใจว่าความกังวลไม่มีประโยชน์อะไรเลยสักนิดเดียวความกังวลเป็นเหมือนการนั่งบนเก้าอี้โยกทั้งวันที่มันทำให้คุณไม่อยู่นิ่งแต่ไม่ได้ช่วยให้ไปไหนเลยคุณไม่ได้พัฒนาอะไรเลยสักอย่าง มันไม่มีประโยชน์อะไรเลย อะไรที่ขโมยสันติสุขของคุณไป คุณคิดในใจว่าลูกๆของฉันขโมยสันติสุขของฉันไปแต่ว่าคุณมีพวกเขาแล้วพวกเขาเป็นของคุณพวกเขาจะยังอยู่ตรงนั้นจนกว่าทั้งหมดจะโตและแยกย้ายกันไป เสียใจด้วย คุณอยากมีลูกเองนะ เด็กพวกนี้ทำฉันประสาทเสียจริงๆ ก็ใช่ เด็กๆอาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายมากไม่น่าสงสัยเลยถ้าคุณมีลูกๆวัยรุ่น สามสี่ คนที่บ้าน คุณควรจะมีหนังสือทุกเล่มที่ฉันเขียนนะเชื่อเถอะ แต่ประเด็นก็คือคุณเองก็ไม่ได้แตกต่างจากพวกเขาเลยตอนคุณอายุเท่านั้น ยกเว้นบางคนที่อาจจะเป็นเหมือนนางฟ้าช่วงที่กำลังโต ขอถามหน่อยว่ามีใครบ้างที่ทำอะไรโง่ๆตอนที่ยังเป็นเด็ก ฉันหมายถึงฉันเองก็เคยทำเรื่องโง่ๆอย่างเช่นกลั้นหายใจจนเป็นลมไป ขับรถไล่ไก่บนถนนฉันกับเพื่อนจะลงไปนอนบนถนน แล้วรอดูว่ารถจะมาใกล้เราได้มากแค่ไหนก่อนที่เราจะรีบหมุนตัวออกไปจากถนน เรื่องสุดท้ายใช่แล้วทุกคนทำหน้าแบบ ตอนนั้นฉันมีความกล้าหาญพอสมควรเลยแหละแต่เอาไปใช้กับเรื่องที่ไม่ฉลาดสักเท่าไหร่ ฉันทำแต่เรื่องโง่ๆเรื่องที่ไร้สาระ ทุกคนส่ายหัวให้ฉันแล้วคุณล่ะคุณทำอะไร แต่คุณรู้อะไรไหมฉันก็ยังอยู่ตรงนี้ และฉันก็รักพระเจ้า แล้วฉันก็มีชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมายฉันทำความดีคุณก็ยังอยู่ตรงนี้คุณเติบโตขึ้นเรื่อยๆในพระเจ้าและคุณรู้อะไรไหมเป็นไปได้มากว่าลูกๆของคุณจะผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ถ้าคุณอธิษฐานเผื่อพวกเขาและเลิกจู้จี้พวกเขาตลอดเวลา รักษาสันติสุขของคุณไว้รู้ไหมเรามักจะคิดว่าเราทำไม่ได้ก็มันช่วยไม่ได้นี่นาฉันรู้สึกเสียใจเองช่วยอะไรไม่ได้จริงๆอยู่ๆมันก็เป็นแบบนี้รู้ไหมเรามารับความจริงอย่างหนึ่งด้วยกัน ความจริงก็คือเราสามารถควบคุมตัวเองได้ ถ้าเราอยากจะทำจริงๆ ถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่ถูกต้อง <laughs> จริงไหมถ้าคุณอยู่ใกล้คนที่ดีคุณจะไม่ทำตัวเหมือนเวลาอยู่บ้านจริงหรือเปล่าล่ะ ขอร้องละนี่เป็นความจริงจริงๆนะ อพยพบทที่สิบสี่ ข้อสิบสามและสิบสี่ชาวอิสราเอลกำลังอยู่ระหว่างทะเลแดงกับกองทัพทหารอียิปต์ ไม่ใช่จุดที่น่าอยู่เลย พวกเขาเริ่มโมโห พระเจ้าเลยบอกให้โมเสสไปเตือนพวกเขาว่าจงรักษาสันติสุขเอาไว้ รักษาสันติสุข รักษาสันติสุข พระเจ้าจะต่อสู้แทนท่าน เห็นไหมเวลาที่เรารักษาสันติสุขสิ่งที่เราควรจะพูดออกมาดังๆพร้อมกับท่าทีของเราก็คือพระบิดาลูกวางใจพระองค์ เมื่อไหร่ที่เรารักษาสันติสุขเราจะบอกว่าลูกรู้ว่าลูกแก้ไขเรื่องนี้เองไม่ได้แต่พระเจ้าลูกวางใจว่าพระองค์จะจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้แน่นอน เอาละคุณรู้ไหมเรามีปัญหาอยู่สองแบบด้วยกันเรามีปัญหาเกี่ยวกับสถานการณ์กับปัญหาเกี่ยวกับคน ปัญหาเกี่ยวกับคนมักจะมีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่า แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่จะช่วยให้คุณสงบนิ่งท่ามกลางปัญหาก็คือ ปล่อยให้พายุมันผ่านไปซึ่งมันจะเป็นอย่างนั้นเสมอจะมีแสงแดดส่องอยู่เหนือก้อนเมฆเสมอ เสมอเราต้องเรียนรู้ที่จะโผบินขึ้นไปด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เวลาเจอพายุพวกมันจะใช้ประโยชน์จากพายุใช้ประโยชน์จากแรงลม แทนที่จะบินหนีไปมันจะพุ่งเข้าใส่พายุ คุณเคยได้ยินประโยคที่ว่ามีสายตาเหมือนนกอินทรีใช่ไหม พวกมันมีสายตาเป็นเหมือนอุโมงค์ที่สามารถมองเห็นได้ในระยะหลายไมล์ พวกมันจะเห็นพายุที่พัดมา พวกมันจะไม่บินหนี พวกมันจะเตรียมตัวให้พร้อมและใช้ประโยชน์จากมัน และเมื่อลมปะทะ พวกมันก็จะดันตัวให้ลอยขึ้นไป อยู่เหนือพายุ พวกมันจะมองกลับลงมาที่พายุและบินไปมาภายใต้ดวงอาทิตย์ แต่เขาทั้งหลายผู้รอคอยพระยาเวห์จะได้รับกำลังใหม่ เขาจะบินขึ้นด้วยปีกเหมือนนกอินทรี เขาจะวิ่งและไม่อ่อนเปลี้ย เขาจะเดินและไม่เหน็ดเหนื่อย พระเจ้าไม่ได้สร้างให้เรากลัวทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเอาแต่วิ่งหนีตลอดเวลา ถ้าคุณสังเกตดูยุทธภัณฑ์ทั้งชุดในเอเฟซัสบทที่หกไม่มียุทธภัณฑ์สำหรับการถอยหนี นั่นก็เพราะว่าพระเจ้าไม่อยากเห็นลูกๆของพระองค์วิ่งหนี จากปัญหา จงสงบนิ่งและรักษาสันติสุขเอาไว้ พระเจ้าจะต่อสู้แทนคุณ การต่อสู้นี้ไม่ใช่ของคุณ แต่เป็นของพระเจ้า พวกศัตรูที่คุณได้เจอวันนี้ คุณจะไม่ได้เจอมันอีกเลย แล้วฉันต้องทำยังไงบ้างล่ะ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือรักษาสันติสุขเอาไว้ รักษาสันติสุขเอาไว้ไม่มีวิธีอื่นเลย แค่พระเจ้าลูกวางใจพระองค์ ลูกวางใจพระองค์ ลูกวางใจพระองค์ ในมาระโกบทที่สี่ข้อสามสิบห้า พระเยซูอยู่บนเรือพร้อมกับสาวกของพระองค์กล่าวว่าให้พวกเราข้ามไปฝั่งโน้นเถิด มาระโกบทที่ห้าข้อหนึ่งบอกว่าพระองค์กับพวกสาวกก็ข้ามทะเลไปอีกฟากหนึ่ง <laughs> แต่ก็มีพระคัมภีร์หลายข้อคั่นกลางระหว่างนั้น พวกเขาขึ้นไปบนเรือ และพายุใหญ่ระดับเฮอริเคนก็เข้ามา ปะทะเรือ และไม่มีท่าทีว่าจะหยุดเลย ทำให้เรือโคลงเคลงไปไปมามา ซึ่งพระเยซูนอนหลับพักผ่อน อยู่ใต้ท้องเรือ และพวกเขาก็เริ่มโมโหขึ้นมา พระองค์ไม่สนใจพวกเราเลยหรือ พระเจ้าพระองค์ไม่รักเราเลยเหรอ แน่นอนว่าถ้าพระองค์รักเราสิ่งเหล่านี้คงไม่เกิดขึ้น ลูกรู้ว่าพระองค์จัดการได้แน่พระเจ้า แต่พระองค์ไม่ทำอะไรเลย ลูกไม่เข้าใจว่าทำไมพระองค์ไม่ทำอะไรเลย แล้วพระเยซูก็ตอบว่าพวกเขาที่พวกเขามีความเชื่อน้อย เจ้าพวกมีความเชื่อน้อย และพระองค์ก็ทำให้พายุสงบ แล้วตำหนิพวกเขา ในบทที่ห้าข้อหนึ่ง พวกเขามาถึงอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> คุณรู้อะไรไหม ไม่ว่าคุณกำลังเจออะไรอยู่ก็ตาม มันก็จะผ่านไป มันจะผ่านไปแน่ๆมันจะไม่อยู่ตลอดไปแน่นอน ยิ่งคุณบอกตัวเองอย่างนั้น คุณก็จะผ่านเรื่องนั้นไปง่ายมากขึ้นฉันรู้ว่าถ้าตอนนี้คุณกำลังเจ็บปวดอยู่มันอาจจะฟังไม่เข้าหูสักเท่าไหร่คุณคิดในใจว่าไม่ต้องมาสอนให้ฉันมีสันติสุขมีความสุขหรอกคุณไม่ได้รู้เลยว่าฉันต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฉันไม่รู้หรอกนะว่าคุณผ่านอะไรมาบ้างแต่คุณรู้ไหมฉันก็ไม่ได้พูดโดยที่ไม่เคยมีประสบการณ์กับตัวเองฉันผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็เป็นเรื่องที่ยากมากด้วย เวลาที่ฉันเจอปัญหาหนักๆอย่างหนึ่งที่ช่วยฉันได้มากก็คือคิดว่าฉันจะได้ประโยชน์อะไรหลังจากเรื่องนี้จบลง สุดท้ายเราจะได้อะไรหลังจากผ่านเหตุการณ์ยากลำบากเหล่านี้ไปได้ ฉันอยากจะบอกว่ามันมีไม่กี่อย่างที่คุณจะเรียนรู้หลังจากผ่านมันไป ข้อหนึ่งคุณจะได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากกว่าที่เคยเป็นมา ฉันพูดถูกต้องไหมมีใครบ้างเคยผ่านเหตุการณ์บางอย่างในฐานะผู้เชื่อคุณต้องผ่านสถานการณ์บางอย่างที่เป็นเหมือนฝันร้ายและเมื่อคุณผ่านมันมาได้คุณกล้าพูดได้เลยว่าคุณได้รู้จักกับพระเจ้าอีกแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนกับก่อนที่จะเจอปัญหานั้น ฉันบอกเลยว่านั่นเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุด นั่นคือประโยชน์ที่ดีที่สุดเหนือสิ่งอื่นใด อย่างที่สองที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะมีความเห็นอกเห็นใจกับคนที่เจ็บปวดมากขึ้น คุณเจ็บปวดมากเวลาที่เห็นคนอื่นเจ็บเพราะว่าคุณสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดอย่างเดียวกันกับพวกเขา เรามีมหาปุโรหิตผู้สูงสุดที่เข้าใจเพราะพระองค์ได้ผ่านความทุกข์ทรมานทุกอย่างและถูกทดลองทุกอย่างเหมือนที่เราเจอแต่พระองค์ก็ยังไม่ทำบาปแต่พระองค์ทรงเข้าใจฉันอยากบอกความจริงอย่างหนึ่งว่าถ้าคุณคิดว่าพระเจ้าจะใช้คุณสอนคนอื่นคุณว่าคุณจะสอนได้โดยไม่ต้องผ่านเหตุการณ์อะไรมาเลยอย่างนั้นหรอ คุณอย่าไปเผลออธิษฐานว่าโปรดใช้ลูกเถิดพระเจ้าเชียวนะ แต่ถ้าคุณอธิษฐานไปแล้วก็สายไปแล้วล่ะคุณถอนคำพูดคืนไม่ได้ละ จริงไหม <laughs> ถ้าเราไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเราก็จะไม่มีอะไรสอนคนอื่น <laughs> ฉันไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมีชีวิตเป็นฝันร้ายเพื่อจะได้ไปหนุนใจคนอื่นแต่ฉันกำลังบอกว่าถ้าคุณจะรู้สึกแย่กับคนที่รู้สึกว่าตัวเองกำลังจะระเบิดออกมาคุณก็ต้องมีบางอย่างที่สามารถเชื่อมโยงกับเขาได้ เพราะพวกเขาอยากจะรู้ว่าคุณเข้าใจดี ว่าพวกเขากำลังเจอกับอะไร อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะได้รับเมื่อคุณผ่านสิ่งที่ยากลำบากแบบนี้ก็คือคุณจะมีใจขอบพระคุณมากขึ้น คุณจะสำนึกบุญคุณมากขึ้นเราจะเริ่มรู้สึกชื่นชมสิ่งต่างๆที่พระเจ้าอยากให้เราชื่นชมอยู่แล้ว แต่เราไม่ทำ ถัดไปที่คุณจะได้ก็คือเข้มแข็งขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น มีบางอย่างเกิดขึ้นในใจคุณ รู้ไหมโยเซฟเองก็เจอเวลาที่ยากลำบาก แต่น่าสนใจที่ในปฐมกาลไม่ค่อยพูดถึงเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ดูเหมือนกับว่าเขาแค่นึกออกไหม ถูกโยนลงไปในหลุม ถูกขายไปเป็นทาส ภรรยาของโปทิฟาก็ใส่ร้ายเขา ทำให้เขาถูกขังคุกและยังรักษาท่าดีในระหว่างนั้นได้ นึกออกไหม ยิปปี้ยิปปี้ แล้วสุดท้ายเขาก็ได้ไปอยู่ในวัง ฉันลองคิดถึงเรื่องนี้ดู ฉันคิดว่า แน่นอน จะต้องมีอะไรมากกว่านั้นสิ <laughs> ฉันหมายถึงแน่นอน มันไม่ง่ายเลยที่จะต้องผ่านเหตุการณ์ต่างๆ ที่ต้องเจอไปได้ ฉันก็หวังว่าบางครั้ง พระคัมภีร์น่าจะพูดถึงมากขึ้นกับเรื่องที่ต้องใช้ความกล้าหาญอดทน เรื่องหนักๆที่คนเหล่านั้นต้องเผชิญมา เรื่องของโยบก็เขียนไว้ ดาวิดก็มีเขียนไว้ แต่เรื่องโยเซฟฉันว่าไม่ค่อยพูดถึงมากเท่าไหร่ แต่ฉันได้เห็นความลับในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้า เรามาดูสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้า ข้อ สิบเจ็ด สิบแปด ด้วยกันคุณฟังฉันอยู่ใช่ไหม เราจะต้องตั้งใจรักษาสันติสุขเอาไว้ สดุดีหนึ่งร้อยห้า ข้อ สิบเจ็ด สิบแปด พระองค์ทรงใช้ชายคนหนึ่งไปข้างหน้าพวกเขาคือโยเซฟ ผู้ถูกขาย ไปเป็นทาส พระเจ้าส่งเขาไป เพราะพระองค์พยายามให้เขาได้ไปอยู่ในที่ที่ พระเจ้าอยากให้เขาไปอยู่กับคนที่เขาจะต้องปกครอง จริงๆแล้วตอนที่พระเจ้าส่งเขาไป ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเขา พระเจ้ามีอย่างหนึ่งในใจสำหรับโยเซฟนั่นก็คือการยกชู อย่างหนึ่งที่คุณจะได้ เวลาคุณต้องผ่านความยากลำบาก ก็คือการยกชู หลังจากที่ทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้ว ขอฉายข้อถัดไปบนจอด้วยเรามาดูด้วยกัน พระองค์ทรงใช้ชายคนหนึ่งไปข้างหน้าพวกเขาคือโยเซฟผู้ถูกขายไปเป็นทาส พวกเขาทำให้เท้าทั้งคู่ของเขาเจ็บด้วยตรวน คอของเขาเข้าอยู่ในปลอกเหล็ก ตรงนี้สำคัญ และใจของเขาก็แข็งแกร่งเหมือนเหล็ก คุณไม่เข้าใจใช่ไหมเนี่ย คุณรู้อะไรไหม ไม่มีใครเข้าใจข้อพระคัมภีร์นี้แน่ ถ้าคุณไม่เคยเจอกับตัวเองมาก่อน ฉันเข้าใจดี มันเหมือนกับ โซ่ตรวนที่ผูกมัดเขาอยู่ ได้ทำบางอย่างกับจิตวิญญาณของเขาที่ยิ่งใหญ่มาก บาดแผลความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญจากสถานการณ์นั้นได้สร้างบางอย่างที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่น่าเชื่อในจิตใจของเขา จนจิตใจของเขากลายเป็นเหมือนเหล็ก ไม่ใช่ใจที่แข็งกระด้างนะ แต่แข็งแกร่ง แข็งแกร่งในพระเจ้า ฉันมั่นใจว่าตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วล่ะ พยากรณ์อากาศอาจจะไม่ได้เตือนพายุทุกลูกที่เกิดขึ้น บางครั้งเราก็ต้องเจอเรื่องที่ไม่คาดคิดหรือเรื่องที่น่าผิดหวัง เราจะต้องแสวงหาสันติสุขของพระเจ้าในช่วงเวลานั้น และยืนหยัดมั่นคงในความเชื่อของเรา